ก่อนอื่นขุดพื้นก่อนแป๊บหนึ่งครับ เจาะพื้น ครับผม วันนี้เรามาตกปลากันนะครับ แต่ว่าเรามาตกปลากันที่ภูเขาน้ำแข็งนะครับ ที่ภูเขาน้ำแข็งแห่งนี้เขาบอกว่ามีปลาเยอะมากนะครับ นี่คือหลุมตกปลาของผม เพื่อนตั้งแคมป์กันเลยนะฮะ ไปดูของเพื่อนก่อนแป๊บหนึ่งตกได้ปลากี่ตัวเพื่อน โอ้เดี๋ยวนะ มีที่ตกอัตโนมัติด้วยเหรอ What เป็นไงบ้าง ได้ปลาเยอะไหมโอ้โหปลาขึ้นมาจริงด้วยฮะ โอ้ไม่น่าเชื่อ นวัตกรรมใหม่ โอ้โห เก็บไปเองด้วย นี่คือที่ตกปลาอัตโนมัติในเต็นท์อื่นเป็นยังไงบ้าง อันนี้ยังไม่มีเต็นท์นะฮะ เป็นแค่เก้าอี้นั่ง ที่ตกปลาอัตโนมัติอีกแล้ว มีที่ย่างปลาด้วย โอ้โห แต่ละคนนี่เพื่อนเพิ่งมาใช่ไหมเนี่ย นี่น่าจะเพิ่งมาเหมือนผมนะฮะ เก้าอี้มาตั้งตกปลา เป็นไงเพื่อน ได้ปลาไหม ปลาขึ้นมาบ้างไหม เฮ้ยได้ ก็โอเคนะ พอกินได้อยู่ตัวนี้ เก่งมากเพื่อน เอาละ ไปที่ของเราดีกว่า ที่เก็บปลากระติกใส่ปลาแล้วก็อันนี้ปิด แล้วไงต่อ ตกได้เลยใช่ไหม โอเคครับ เริ่มตกปลาฮะ เราหย่อนเบ็ดลงไปนะครับ ในความลึก 12 ฟุต มีปลาหนึ่งตัวกินแล้วผมดึงขึ้นมา สีเขียวดึง สีแดงหยุด ดึงมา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  สู้สู้สู้ดึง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  แค่นี้เอง ตกไม่ยาก <laughs> ขอบคุณครับ ตัวนี้ตัวใหญ่แน่นอน ตัวนี้ตัวใหญ่แน่นอน ขึ้นมาขึ้นมาอีกนิดนึง อีกนิดนึง จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนอีกนิดเดียว โอ้ ดึงขึ้นมา เดี๋ยวสายเบ็ดขาด โอ้โห ยังจะสู้อีก สายเบ็ดขาดจนได้ครับ โอ้โห ดึงขึ้นมาเลย นี่ ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้ไหม ตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงฮะ โรช อ๋อ ตกแล้วได้เงินด้วยฮะ น่าจะตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ กินปุ๊บ ดึงปั๊บตัวนี้สู้ ตัวนี้สู้ ตัวนี้ดึงแรง โอ้โห ดึงไกลด้วย โอ้ นี่ตัวใหญ่ขึ้น บูกิว300 กว่าเอง โอเค เต็มแล้วฮะ5ตัว แล้วยังไงต่อ หยิบตะกร้าขึ้นมา เอาไปขายใช่ไหม มีร้านรับซื้ออยู่ตรงนู้นฮะ ตลาดปลา รีบวิ่งไป รีบวิ่งไป มีร้านรับซื้ออยู่ตรงนี้ สะดวกสบายมาก เรียกว่าทำเป็นอาชีพเลย โอ้โห ปลานาย ทำไมปลามาอยู่แค่นี้ คนต้องเยอะตั้งแยะ ขายเสร็จแล้วนะฮะ ได้เงินมา เอาเงินไปทำอะไร ตรงนี้มี supply ครับ อุปกรณ์ตกปลานั่นเอง มีทั้งเหยื่อตกปลา มีทั้งเบ็ดตกปลา มีเก้าอี้นั่ง อ๋อ ต้องมาซื้อตรงนี้ใช่ไหม สายเบ็ดตกปลาอะไรต่างๆนะครับ 3,000 6,000 12,000 20,000 48,000 นี่คือรอกตกปลา 600,000 แพงสุดคือ 600,000 เบ็ดตกปลาสูงสุดคือ 300,000 สายด้วยนะฮะ ต้องเปลี่ยนทุกอย่าง โอ้โห 1,200,000 หน้าร้านค้ามีแค่เงินครับ มีเงินกับเจมฮะ เงิน 5 ล้านเท่าไหร่ 1,700 Robux โอ้โห ดึงแรงนะ ขึ้นอีกนิดเดียว ขึ้นมาเลย ตัวใหญ่แน่นอน อ่ะ <laughs> ตัวเล็กนิดเดียว 554 เพิร์ช ต้องเปลี่ยนไปตกปลาก่อนใช่ไหม โอ้โห 300 rock perch ไม่ได้ฮะเราไม่ยอมครับเราอุตส่าห์ มาถึงเมืองหนาวมาถึงภูเขาน้ำแข็งตกได้ปลาตัวเล็กนิดเดียวมันจะไปคุ้มอะไรบินมาตั้งไกล เราไม่ยอม <laughs> ยิ่งตกยิ่งเล็กลงอะไรเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ <laughs> อายเพื่อนเพื่อนอย่าดูนะเพื่อนดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ตัวใหญ่หน่อยเถอะ ก็ยังดีก็ยังดี พันกว่าครับตัวนี้โอ้ยเงินน้อยมากเลยอะไปครับไปครับวิ่งไปครับวิ่งไปครับ ร้านรับซื้อนี่ก็ซื้อทุกขนาดเลยนะตัวใหญ่ตัวเล็กซื้อหมด ผมว่าเราควรจะอัปเกรดอุปกรณ์ตกปลากันได้แล้วฮะ เรามาตกปลาที่นี่เรามาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์นั้นอยู่รอบตัวเราทุกที่ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน เราซื้อได้แค่เงินกับ gem นะฮะ อะไรที่ใช้ gem ซื้อล่ะ อ๋อนี่ไง อันนี้คือเหยื่อครับเหยื่อปลอมใช้ gem ซื้อโอ้แพงกว่าเงินเยอะเลยครับ เงิน5ล้านเนี่ย 1,700 Robux 10 ล้านเราซื้ออะไรได้บ้าง ในร้านแห่งนี้ เพื่อไปตกปลาที่ดีขึ้น รอกตกปลาที่แพงที่สุดคืออันไหน ใช้เงินซื้อได้อันนี้600,000อ่ะซื้อมาเลย อ๋อซื้อจำนวนนี้ด้วยเหรอ เอ๊ะอ๋อมันมีการพังด้วยหรือเปล่า ซื้อเป็นจำนวนได้นะฮะอ่ะ600,000ซื้อมาก่อน โอเคแล้วก็ แพงสุดคือ300,000เนาะอันนี้ มา เต็นท์ด้วยดีไหมอ่ะเต็นท์มาด้วยก็ได้มา ตกนาน อาจจะต้องนอน อันนี้ไฟ อือฮึ อ่ะส้วมมาด้วยส้วม <laughs> เก้าอี้ละเก้าอี้อ๋อนี่ไงที่ตกอัตโนมัติ อ๋อเดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อ เดี๋ยวค่อยซื้ออ่ะ cooler ใหม่ cooler ใหม่อันนี้เก็บได้20ตัว อันนี้เป็นตัวเพิ่มโอกาสตกตัวหายากฮะเพิ่ม 15% ถึง 25% เก้าอี้เก้าอี้หน่อยเก้าอี้คนเดียวครับเฟอร์นิเจอร์แล้ว สายเบ็ด 1.2 ล้านอ่ะเอามา เอาละจัดเต็มฮะจัดเต็มครับตกปลารอบนี้เหยื่อฮะ เหยื่อแพงสุดคือ5ล้านครับที่เหลือใช้ gem ซื้อ5ล้านเงินมีอยู่ครับซื้อมาเลยฮะจับได้เฉพาะ rare fish นะครับปลาที่หายากเท่านั้น ให้มันรู้กันไป โอ้โหเพื่อน <laughs> อันนี้คือเรียกว่าฟาร์มปลา ฟาร์มกันอย่างนี้เลยเพื่อน โอ้โหแล้วนายมาอย่างหลอนเอาละเพื่อนตามสบายเลยนะ ขอไปจัดที่ก่อน ส่องดูปลาว่าปลาหายากๆอยู่ตรงไหน ติดไฟเล็กน้อยให้มันสว่าง ปลากินแล้วโอ้โหดึงแรงดึงแรงดึงแรงตัวนี้ดึงแรงอีกแล้ว โอ้ 1,000 กว่าครับ ลงทุนไป10 ล้านเพื่อเงิน1,000 กว่า คุ้มมากอะ900ตัวนี้ตกยากตัวนี้ตกยาก โอ้โหอีกแล้วครับตัวเดิมฮะแต่ตกแบบผมไม่น่าจะ work นะทีละตัวทีละตัว ถึงว่าล่ะทำไมต้องซื้อหลายอันเพราะว่าเราสามารถวางได้เยอะขึ้นใช่ไหม อ๋อเราวางแบบซ้อนได้นี่ที่หาปลายากขึ้นนี่ไงนี่คือทักษะการตกปลาของเพื่อนฮะมันต้องแบบนี้ มันมีระดับอันนี้ด้วยฮะสีแดง mythic legendary epic นะฮะเรายังไม่ได้เลยครับตั้งแต่สีม่วงขึ้นไปเนี่ยยังไม่มาเลย ได้แค่สีฟ้าอะไรกันเนี่ย หรือว่าเหยื่อยังไม่ดีพอ หลุด อ๋อเก็บให้เองด้วย มันดีเหลือเกินเดี๋ยวนะ เราควรจะทำแบบเขาบ้างไหม เราควรจะแบบ ไอ้ที่ตกเองก็ตกเองไปไอ้ที่ auto ก็ auto มันน่าจะดี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ซื้อเบ็ดตกปลาเราซื้ออันแพงไม่ได้เราซื้ออันถูกๆหน่อย อันละ 40,000 ซื้อสัก10 อัน60,000 ซื้อ10 อันเหมือนกัน ใช้อันถูกๆฮะ10 อันเหมือนกัน อันถูกๆเลย10 อันเหมือนกัน ที่ตกอัตโนมัติโอ้400,000เลยเหรอ ซื้อได้กี่อันน่ะได้2 อันเอง เดี๋ยวนะลองวางดูก่อน ส้วมเพื่อนห้ามใช้ ส้วมใครส้วมมันนะเพื่อนคือเป็นเบ็ดกับสายกับรอกที่เราซื้อมาเองใช่ไหมหรือว่าเครื่องมันมีให้อยู่แล้ว เก็บมาโอ้ดีมากดีมากดีมากซื้ออันนี้คุ้มกว่าเยอะอย่างอื่นไม่น่าซื้อเลย เอาเงินมาอีกเอาเงินมาอีก ซื้อที่ตก auto มา เมื่อกี้2ใช่ไหม3 4 5 6 7 8 9เป็น10 อันพอดี <laughs> แล้วก็กล่องเก็บโอ้อันนี้ใช้ gem อ๋ออันนี้คือแบบขายให้ auto เลย โอ้12,000 gem 12,000อันนี้18,000เท่าไหร่1,500โอเคเดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อดูก่อน มันโอเคไหม ทีนี้เราก็แค่มานั่งดูว่า ปลาที่ตกนั้น จะได้ตัวใหญ่ไหม <laughs> เก้าอี้มาอยู่นี้ เราแค่นั่งดูก็พอโอ้โห ตกปลาแบบขี้เกียจฮะ ไม่ต้องตกเองเลยครับ <laughs> เต็มแล้ว มันต้องอันนี้แล้วครับผมว่ามันต้องอันนี้แล้วล่ะกล่องเมื่อกี้นี่แหละ12,000เพื่อนวางยังไงเนี่ยมันถึงวางได้หลายอัน กล่องมาโอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยฮะเราลองจัดดูใหม่ จัดการวางดูใหม่ <laughs> ตกแบบ pay to win มันต้องตกอย่างนี้แล้วตอนนี้ได้ปลาหายากๆหรือยังยังไม่ได้สักตัวครับ ตั้งแต่สีม่วงขึ้นไปฮะยังไม่มาสักตัวเลย อะไรกันเนี่ยถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มเลยครับ <laughs> ลงทุนไป15 ล้าน กับเจมอีกหมื่นกว่า ได้มาทีละนิดทีละนิด แต่นี่คือความเพลิดเพลินในการตกปลา เราได้บรรยากาศความหนาวเย็น ดูปลาขึ้นมาทีละตัวโอ้อันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อะ โอ้อันนี้ได้เยอะอันนี้ได้เยอะน่าจะปลาหายาก ระดับไหนระดับไหน ไม่มีในนี้ what หรือว่า index ไม่อัปเดตนั่งรอปลาไหลขึ้นมาอ๋อหรือว่าตกด้วยอันนี้เขาไม่นับหรือเปล่า เงินเพิ่มทีละนิดทีละนิด กว่าจะถึงหมื่น เขาส้วมแป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่งครับ <laughs> เอาละข้างนอก <laughs> มีช่องระบายอากาศด้วย เรียกว่าคือปิดมากไม่ได้เดี๋ยวอากาศข้างในมันจะไม่ระบายมันต้องมีช่องระบายอากาศหน่อยเต็นท์นอนได้ไหมเต็นท์ เข้ามาอยู่ได้ฮะ มันเป็นหน้าผาน้ำแข็งนะฮะที่ ให้ผู้ที่รักการผจญภัยนะครับได้เดินสำรวจ บนที่แห่งนี้เครื่องอำนวยความสะดวกในการเดิน รองเท้าชุดหมวกกันน็อกไม่มีเลยครับไม่มีป้ายบอกเลยว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไรข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าทางออกโอเค เฮ้ยเกือบตก ไปไหนเอาทางนี้ทางนี้ทางนี้ มันต้องมีอะไรรอเราอยู่แน่นอ๋อที่ดูวิวที่ชมวิว ได้รับตราครับผม จุดชมวิวฮะขี้เกียจขึ้นไปละลงดีกว่า อันนี้คือลงทางลัดนะฮะ <laughs> สวัสดีเพื่อน ตรงนี้มีออบบี้ด้วย เพียบเลย เพียบเลย <laughs> อ่ะโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ